จัดอันดับตัวละครสุดโหดจากเรื่องวันพีซต้องบอกก่อนเลยว่าพีคอย่างแน่นอน กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในรายการจัดอันดับ The Series นั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับ รายการที่เราจัดวันนี้เนี่ยและอนิเมะผู้ที่ถูกจัดนะครับก็คือ One Piece นั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่ารายการจัดอันดับ The Series เนี่ยได้รับผลตอบรับหรือว่ากระแสเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดาบพิฆาตอสูรนารูโตะดราก้อนบอลเอยนะครับหรือไม่กระทั่งโทริโกะนะครับก็เป็นกระแสค่อนข้างดีเลยนะครับดังนั้นนะครับเรื่องต่อมาที่น้องๆขอกันมามากที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่อง One Piece นะครับจากที่พี่เนี่ยไล่อ่านคอมเมนต์ดูนะว่าพี่ครับช่วยทำ One Piece ต่อด้วยครับอะไรงั้นอะไรงี้นะฮะโอเคงั้นวันนี้เนี่ยเรามาฟังการจัดอันดับ One Piece กันดีกว่านะครับคำเตือนก่อนรับชมนะครับก็คือจะมีการ spoil เนื้อหาเนี่ยเพียงเล็กน้อยนะครับถ้าทุกคนเนี่ยรับได้ก็โอเคครับเรา enjoy ไปด้วยกันนะและอีกอย่างนะครับก่อนจะรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันก่อนด้วยนะครับหรือใครที่กดแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะมาเริ่มต้นกันที่ rank D กันดีกว่านะครับ rank D เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ว่ามีทั้งหมด3หน่อ3คนสุดหล่อนั่นเองนะครับคนแรกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านโซโลใช่ไหมล่ะครับคนที่2เนี่ยก็จะเป็นทางด้านคิดส่วนคนที่3เนี่ยก็จะเป็นทางด้านทราฟอกาหล่อนั่นเองนะครับทำไม3คนนี้เนี่ยจึงได้ถูกจัดอยู่ในอันดับ D หรือว่า rank D ล่ะครับพูดถึงโซโลคนแรกเลยนะครับที่โซโลเนี่ยได้ขึ้นมานะครับอย่างแรกเลยโซโลเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวที่แบกมากๆนะครับในการต่อสู้ไคโดกับบิ๊กมัมนะครับซึ่งไคโดกับบิ๊กมัมเนี่ยนะครับ ulti มานะครับพร้อมๆกันแต่โซโลเนี่ยสามารถรับได้นะครับรวมทั้งสร้าง damage แล้วก็บาดแผลยิ่งใหญ่ให้กับตัวของไคโดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับหลังจากนี้นะครับโซโลเนี่ยได้กระดูกหักทั้งท่อนแล้วนะย้ำเลยนะครับว่าตัวโซโลเนี่ยน่วมไปหมดแล้วนะครับยังไปสู้กับมือขวาของไคโดแบบคิงได้เต็ม limit อีกด้วยนะครับซึ่งตัวของโซโลนั้นนะครับมีแต่บาดแผลเต็มตัวแล้วนะแต่คิงเนี่ยยัง full power อยู่เลยนะครับและโซโลสามารถนำชัยชนะมาได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านคิดและลอนะครับสองคนนี้เนี่ยในช่วงที่ตะลุมบอลไคโดและบิ๊กมัมพร้อมกันเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะครับแต่หลังจากแยกบิ๊กมัมออกมาจากไคโดแล้วนะครับทั้งคิดและก็ลอเนี่ยก็ไล่กระทืบตัวบิ๊กมัมนะครับหนำซ้ำนะครับพลังของคิดและก็ลอเนี่ยได้ตื่นขึ้นด้วยนะครับจึงทำให้สามารถเอาชนะบิ๊กมัมได้แบบหืดขึ้นคอกันทั้งคู่เลยนะครับเรียกได้ว่าอาการสาหัสสากรรจ์กันเลยทีเดียวนะทั้งสองคนนี้นะฮะกว่าจะชนะมาได้นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันที่ด้าน rank C กันดีกว่า rank C เนี่ยเขามีชื่อว่าจุลคินมิฮอคนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับแน่นอนว่ามิฮอคเนี่ยแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคู่ปรับของตัวแชงคูดเลยนะครับในด้านวิชาดาบนะซึ่งแค่นี้เนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะครับที่ให้เขาเนี่ยขึ้นมาอยู่ในด้าน rank C นะครับเพราะว่าตัวของยูซัสกับตันคิดเนี่ยโดนแชงนะครับฟาดดาบเดียวจุกไปเลยนะฮะเรียกได้ว่านอนแอ่งแมงไปเลยส่วนตัวของจุลคิวมิฮอคเนี่ยมีสิทธิ์สูสีอยู่แล้วนะครับกับแชงคูดนะเพราะงั้นเนี่ยการที่จะให้ตัวของมิฮอคนะครับขึ้นมาอยู่ rank C นั้นมันเหมาะสมที่สุดแล้วนั่นเองต่อมานะครับทางด้าน rank B เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีหลายคนซะเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นลูฟี่หนวดดำไคโดบิ๊กมัมแล้วก็แชงนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนว่า ทั้ง 5 คนนี้เนี่ยอยู่ใน rank เดียวกันนะครับแต่แน่นอนว่าฝีมือเนี่ยไม่ได้เท่ากันหรอกแต่ที่จัดขึ้นมาให้ rank เดียวกันเนี่ยก็เพราะว่ามีพลังที่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับยังไงนะครับมาฟังที่ลูฟี่คนแรกเลยดีกว่าลูฟี่เนี่ยสามารถโค่นล้มตัวไคโดได้นะครับย้ำเลยนะครับว่าโค่นล้มด้วยการ 1-1 นะฮะถึงแม้ช่วงแรกเนี่ยจะตะลุมบอลนะครับแต่การโจมตีส่วนมากเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผลเลยนะครับนอกจากช่วงหลังๆที่ลูฟี่เนี่ยจับทางฮาคิได้แล้วก็แปลงร่างเป็นเกียร์ 5 นั่นเองถึงจะสามารถทำให้เขาเนี่ยเอาชนะตัวของไคโดได้นะฮะซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการที่ลูฟี่จะชนะไคโดได้เนี่ยมันเป็น damage ที่รุนแรงมากๆเลยนะครับซึ่งที่เรียกว่าชกหมัดหนึ่งเนี่ยนะครับถึงชั้นลาวานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันเป็น damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับจึงทำให้ตัวของลูฟี่เนี่ยขึ้นมาอยู่ใน rank B ได้นั่นเองนะครับในส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของหนวดดำนะครับหนวดดำเนี่ยแน่นอนนะครับว่ามีพลังโคตรจะโกงแล้วก็โคตรที่จะแข็งแกร่งเลยนะหนึ่งข้างเนี่ยก็เป็นผลแห่งความมืดนะครับอีกหนึ่งข้างเนี่ยก็เป็นผลแห่งการสั่นไหวหรือว่าผลแห่งความสั่นไหวนั่นเองซึ่งเป็นผลปีศาจของหนวดขาวนะครับแน่นอนว่าเขาได้มาเนี่ยพลังทำลายแล้วก็พลังลบของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับซึ่งแน่นอนว่าแชงเนี่ยเคยบอกไว้ว่าอย่าประมาทเจ้าหนวดดำเด็ดขาดเพราะว่าเจ้าหนวดดำเนี่ยมันแข็งแกร่งมากๆเลยแหละครับถึงแม้จะไม่มี feat อย่างเด่นชัดนะครับแต่ผมเนี่ยก็ยังยืนกรานอยู่ดีนะครับว่าให้หนวดดำเนี่ยอยู่ใน rank B ดีที่สุดแล้วนะฮะจริงๆเนี่ยก็มีตัวละครเนี่ยช่วยการันตีช่วยผมอยู่หลายคนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแชงเองที่พูดเองนะครับหรือตะลุงเลลี่นะครับมือขวาของโรเจอร์นะก็พูดเองเลยว่าหนวดดำเนี่ยมันเก่งมากเลยนะต่อมานะครับในส่วนของไคโดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะครับภายในโลกนี้นะฮะย้ำเลยว่าแข็งแกร่งที่สุดเลยนะจริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกนะครับอยู่ถึงระดับ4จักรพรรดินะฮะเรียกได้ว่าแข็งแกร่งจริงๆกว่าจะล้มได้เนี่ยก็เหงื่อค่อนข้างไหลเยอะอยู่นะฮะส่วนต่อมาเนี่ยทางด้านบิ๊กมัมนะครับแน่นอนบิ๊กมัมเนี่ยอยู่ในระดับ4จักรพรรดิเช่นเดียวกันนะครับพลังผลปีศาจพลังฮาคิเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นสุดยอดมากๆเลยแหละครับหมัดที่รุนแรงที่สุดในร่างเกียร์4ของลูฟี่นะครับในช่วงเดโดซ่าเนี่ยว่ากันว่าสามารถทำลายประเทศหนึ่งได้นะครับก็ยังไม่สามารถทำอะไรระคายเคืองผิวหนังของบิ๊กมัมได้เลยนั่นเองนะฮะย้ำเลยนะครับว่าความแข็งแกร่งของบิ๊กมัมนั้นถ้าหากลอกับตัวของคิดเนี่ยไม่ร่วมมือกันนะครับสุดท้ายก็ต้องแองแมงนะครับจริงๆเนี่ยในการต่อสู้ระหว่างลอกับคิดนะครับมันไม่ใช่การเอาชนะแบบว่าด้วยกำลังเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มันมีเล่ห์และเหลี่ยมด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าหากยังไงเนี่ยถ้าสู้กันถึงซึ่งหน้านะครับคิดและลองเนี่ยก็ยังไม่สามารถชนะได้อยู่ดีนะแต่สุดท้ายนะครับผลก็ออกมาตามที่อาจารย์โอดาเนี่ยวาดไว้นั่นแหละนะครับมาดูในส่วนของแชงกันดีกว่านะครับแชงเนี่ย feat การต่อสู้เนี่ยไม่ค่อยได้มีเท่าไหร่แต่อย่างมากเนี่ยก็สามารถสั่งสอนเด็กปากดีอย่างคิดเนี่ยนะครับทีเดียวจอดได้อยู่นะรวมทั้งนะครับใน2ปีก่อนเนี่ยแชงสามารถไปหยุดตัวของไคโดนะครับไม่ให้ไปร่วมก่อจลาจลสงครามโลกอีกนะครับแน่นอนว่าแชงกับไคโดเนี่ยได้เข้าปะทะกันแค่แป๊บเดียวนะครับก็แยกทางกันไปนะแต่ถึงอย่างนั้นนะครับ feat ที่เด่นชัดภายในเนื้อเรื่องเนี่ยได้กล่าวขานมาเลยนะครับโดยเฉพาะตัวแชงเนี่ยนะครับเขาจะเก่งทางด้านฮาคิเป็นอย่างมากเลยนะเรียกได้ว่า4คนที่อยู่ในตารางนี้นะครับแทบจะสู้แชงไม่ได้เลยนะครับถ้าเป็นด้านฮาคิทั้งหมดนะครับมาดูในส่วน rank A กันดีกว่านะครับ rank A เนี่ยมีใครบ้างนะครับคนแรกเนี่ยก็จะเป็นโรเจอร์นะครับคนที่2เนี่ยก็จะเป็นหนวดขาวนะส่วนคนที่3เนี่ยก็จะเป็นทางด้านดากอนนั่นเองนะครับทำไม3คนนี้เนี่ยจึงได้อยู่ rank A นะครับเริ่มแรกนะครับเริ่มมาที่โรเจอร์เลยโรเจอร์เนี่ยคือราชาโจรสลัดนะครับเป็นคนที่แข็งแกร่ง มากๆแล้วนะครับเรียกได้ว่าถ้าไม่มีอิมหรือว่าล็อกเนี่ยโรเจอร์คือที่สุดแล้วนั่นเองนะฮะหนำซ้ำนะครับตรงนี้เนี่ยเขายังเป็นคู่ปรับตลอดกาลกับหนวดขาวอีกด้วยนะครับซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยไม่สามารถรู้ผลแพ้ชนะกันได้เลยนะถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นการต่อสู้จริงจังของพวกเขาทั้งสองคนนะครับต่อมานะครับทางด้านหนวดขาวเนี่ยนะครับนับได้ว่าเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยและมีผลปีศาจที่ค่อนข้างที่จะโกงที่สุดด้วยนะครับในช่วงที่หนุ่มๆเนี่ยนะครับตัวหนวดขาวนะครับเรียกได้ว่าแข็งแกร่งทัดเทียมกับตัวโรเจอร์เลยก็ว่าได้นะครับและหนำซ้ำเนี่ยตัวของหนวดขาวเขายังมีความสามารถที่สามารถทำลายล้างโลกใบนี้เนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับย้ำเลยนะครับว่าอาจารย์โอดาเนี่ยเขียนมาแบบนั้นนะครับเราก็คงจะไปเถียงไม่ได้นั่นเองและเป็นเหตุผลที่บอกว่าตัวของหนวดขาวเนี่ยนะครับใกล้เคียงกับตัวโรเจอร์หรือว่าซูซีกับโรเจอร์นั่นเองนะฮะต่อมานะครับในส่วนของดากอนเนี่ยดากอนนับได้ว่าเป็นอาชญากรอันดับหนึ่งของโลกนะครับเราเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าความเก่งกาจของเขาเนี่ยอยู่ที่ระดับใดนะครับแต่ว่ารัฐบาลโลกเนี่ยนะครับให้ความหมายว่าดากอนเนี่ยคือตัวอันตรายที่สุดและอันตรายมากกว่าตัวของโจรสลัดอีกด้วยซ้ำไปนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ขอยืนยัน feed นะครับจากภายในเรื่องและการที่จะให้ตัวของดากอนเนี่ยขึ้นมาอยู่ rank A นะครับมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยคืออาชญากรที่ร้ายกาจที่สุดในโลกนั่นเองต่อมานะครับทางด้าน rank S เนี่ยเป็นคนที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเขาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าล็อกดีซีเบกนั่นเองนะครับเขาเป็นชายที่แข็งแกร่งมากกว่าตัวของโรเจอร์แล้วก็หนวดขาวอีกนะครับซึ่งล็อกเนี่ยนะครับกว่าจะล้มได้นะครับตามที่เนื้อเรื่องบอกมาก็คือโรเจอร์กับกราฟเนี่ยต้องร่วมมือกันนะครับถึงจะสามารถเอาชนะล็อกได้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าความแข็งแกร่งเนี่ยนะครับแค่ตัวโรเจอร์คนเดียวไม่สามารถโค่นล้มตัวของเขาได้นั่นเองนะฮะและนี่แหละครับจึงเป็นเหตุที่ทำให้ตัวของล็อกเนี่ยได้ขึ้นมาอยู่ rank S นั่นเองมาดูในส่วนสุดท้ายกันดีกว่านะครับซึ่งนี่เนี่ยก็จะเป็น rank God นั่นเองนะครับ rank สำหรับพระเจ้านะฮะแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยคนที่ได้ไปก็คือท่านอิมนะครับหรืออิมูนั่นเองนะฮะความสามารถของเขาเนี่ยพวกเราก็ยังไม่รู้อย่างแน่ชัดนะครับแต่ตามที่เราเห็นนะครับเขาเนี่ยน่าจะมีพลังที่น่ากลัวมากๆเลยแหละครับรวมทั้งยังเป็นบุคคลที่อยู่ใน800ปีแห่งความว่างเปล่าจนถึงปัจจุบันอีกด้วยนะฮะด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นอมตะมานานนะครับเขาเนี่ยก็อาจจะผ่านการฝึกฝนผ่านการต่อสู้มานับไม่ถ้วนและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบทเนี่ยยังอวยว่าท่านอิมนะครับยืนอยู่จุดสูงสุดบนโลกวันพีซอีกด้วยนะครับย้ำเลยนะครับว่าอิมนี่แหละครับคือจุดสูงสุดของวันพีซนะฮะเพราะงั้นนะครับผมจึงได้มอบ rank God เนี่ยให้ตัวของท่านอิมนั่นเองนะครับถ้าหากน้องๆคนใดเนี่ยมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับอ้อแล้วก็อีกอย่างนะครับลืมบอกไปว่าที่พี่ไม่ได้เอาตัวของจอยบอยริวมะหรือว่าตัวของคนอื่นๆที่เป็นทหารเรือมาเนี่ยก็เพราะว่าตรงนี้เนี่ยขอเอาแค่โจรสลัดแล้วก็ตัวท็อปพอนะฮะสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่นั่งชมคลิปเนี่ยจนจบนั่นเองนะครับและท้ายคลิปนี้เนี่ยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ซีขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย